โอ้ สวัสดีครับ มาพบกับผมเช่นเคย บ่าวหยอ เมืองสกล ในช่องหำแหล่ Studio นะครับ ป้า แม่ตู้ ดีใจเนาะ ได้ขึ้นรถแล้วเพิ่นบาดนี่ ถอดเกิบอีกต่างหาก
ย้านรถเปื้อนมือ
บ่ให้แม่ตู้นะ ไปนี่ เอาอันนี้ไปฟังให้ดูนะ บ่มีตี้แม่ทำคนนี้
<laughs>
ต้องอันนี้ไปฟังให้ดูนี่ บ่มีตี้แม่จะทำคนนี้
<laughs>
นะ แม่ตู้แต่ไปนี่ เอารถตัวนี้ตั้งให้แม่ตู้
วันนี้พาแม่ตู้ไปเที่ยวนะ เลาะ
ตัวตามบ่ต้องเว้าดอกเนาะ สิตั้งอย่างก็ตั้ง
ไปเที่ยวเอง นู่น
ไปเที่ยวแล้ววันนี้พาแม่ตู้ไปเที่ยว
เออ ได้ไหม
ไปเออแม่ มาอีกแม่
ไปเที่ยว
ก็จะไปเที่ยวกันแหละ
แล้วแต่ไปไสก็ไป อยู่เฮือนก็ได้ เอารถนี่ไปนั่นก็ได้
ไปเออ
เบิ่งทรงแล้วมื้อนี้
แดดบ่ออก
แดดบ่ออกมื้อนี้คือสิหนาวเทิงรถนะ
เมื่อวานฝนตกเลย
เมื่อวานช่างเพิ่นเบิ่งให้อยู่ แต่เพิ่นว่ามันต้องได้เบิ่งสายไฟโดนๆ เพิ่นว่า ก็เลยฟ้าวมา
ต้องหลายสายเนาะโดนนะ
แม่น ก็เลยฟ้าวมานะ เพิ่นสิเบิ่งให้อยู่ แต่มันโดนได้เพิ่นว่าหา เจ้าสิท่าบ่วะ โอ้ บ่ท่า บ่ค่อยฟ้าวไป มันสิค่ำวะ <laughs> ก็เลยจั่งไปเบิ่งเอาอยู่บุญเหนือ เอาเพลงกระเสื่อมโทรศัพท์ได้เพลงฮะ
เสื่อม
เอาโทรศัพท์แม่มาเปิดเบิ่งดูฮะ เพลงกระเสื่อมโทรศัพท์เด้อ
เสื่อมคือลำโพงอะนะ
<laughs> มิด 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 ตัวนั้นน่ะใส่ได้ตัวนั้นเนาะ ตัวเปิดก่อนเธอตัวนั้น
ได้
แต่อันนี้เนี่ย
สายไฟ
ป้าเสียบออกก็ได้
ได้ ให้เราเบิ่งให้ก็ได้
เชื่อมบลูทูธบ่
เออ เชื่อมมึงเนาะ
ตัวใดบุญ
บ่ฮู้คือกันใด เฮาก็บ่เคย มีแต่เพิ่นเฮ็ด ไอ้ดนเฮ็ดกินนี่ได้ล่ะ
แม่นบ่
ไอ้ดนเสื่อมละ
ไอ้ดนเสื่อมละ
นี่ละพอละเสื่อม
อ่ะ พอละเสื่อมแล้วมันบลูทูธ
รหัสไอ้อะเสื่อมจริง
แต่น้องบอก
น้องห้ามมีคน
เปิ้นยัง
เปิดบลูทูธพอ กดหน้าจอ กดอยู่หน้าจอเລີຍ. ນີ້ກົດຢູ່ໜ້າຈໍ. ກົດຮູບເຮືອນນະ ມີຮູບເຮືອນ. ເ
ນີ້ ຢູ່ນີ້ຕົວກັດເລີຍພຸ້ນ ກັດເລີຍ.
ເມື່ອຄືນຢູ່ຫ້ອງອັນນັ້ນ ຢູ່ນີ້ ຢູ່ສາມີສາສົ່ງ
ໃຄ່ປູຢາແລ້ວກໍໃຫ້ໂອ້ປາຍກໍແມ່ກໍ
ຄາເລີຍ.
ເຮົາຢ້ານຍຸງກັດລາວທາງນອກ. ສຽງບໍ່ດັງປານໃດເນາະ.
ຍຸງໃຫຍ່ຂະໜາດເລີຍ.
ເອີ ໃຫຍ່ໂອ້
ສອງໂຕມາ ມາໃກ້ຢູ່ນີ້ໜ້ອຍດຽວ ແຕກຢູ່ເບິ່ງເລີຍຢູ່.
ໝູນ. ດັງອັນໃດຂ້າງໃນເນີ້ຍ ຂ້າງໃນດັງແຮງແທ້. ເອີ ຈົນຫັກໄຫຼພຸ້ນໃດ.
ເອີ ເມື່ອວານເຂົາກໍເປີດ
ເອີ.
ມີໜ້າຈໍ ບໍ່ ເອີ ຫຼິ້ນຢູ່ພຸ້ນກໍໄດ້. ເມື່ອວານເຂົາກໍຕິກໆໆໆ.
ເອີ ໜ້າຈໍສຳຜັດ.
ໜ້າຈໍຄືຫຼິ້ນກະຫຼິ້ນຄືໂທລະສັບ.
ເມື່ອວານເຂົ້າມາສົ່ງອັນນັ້ນ ບໍ່ແມ່ນເຈົ້າຂອງຕິ?
ບໍ່ແມ່ນ.
ຄົນຂັບລົດ. ຂໍນຳແມ່ຕູ້ແລ້ວເນາະ ເງິນບໍ່ມີ ແມ່ຕູ້ຖາມວ່າຊື້ລົດໝົດແລ້ວ ເອົາເງິນໃສໄປຜ່າຕັດ ຄອດ ແມ່ຕູ້ບອກ ເອົາບອກ <laughs> ຂໍເງິນນຳແມ່ຕູ້.
ຄົນລະ
<laughs> ບໍ່ກ້າຄອດເອງບໍ່? <laughs>
ເຮົາບໍ່ກ້າຄົນເຍອະຫຍັງ ຄັນເກີດບໍ່ໄດ້ຫາ ມັນຊິເຈັບ ມັນຊິເຈັບທ້ອງແດ່ ແລ້ວກໍຊິເຈັບອັນນີ້ແດ່ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ຜ່າ.
ຊ່າງເວົ້າແທ້.
ຊ່າງເອີ ພໍ່ໄດ້ມາຈະຊ່າງໜູມາເກີດແຫຼະ.
ไม่ได้ล้างเครื่องยนต์นะครับ หมอก มาดูหมอกครับ <coughs> ดูหมอกนะฮะ นู่น หมอกนะครับ จักโมงแล้วยังมีหมอกหลายอยู่เนาะ
8 โมง
8 โมงแล้ว หมอกยังเยอะอยู่ อันนี้ก็คือเป็นวันเช้าวันแรกนะครับ ของ สปป. ลาวนะครับผม นี่เช้าวันแรกของ สปป. ลาว <laughs> พ่อบอกว่าเดี๋ยวล้างห้องเครื่อง ล้างห้องเครื่องรถก่อน ดูสิ ฉีด มันมีเครื่องฉีดอยู่นะฮะ
กูโดนแล้วอันนี้กู
<laughs> แข็งอะ
กูแท้กูอ่ะนี่ โอ้ น้องสายฮะนี่ ฮ้างอีเลยแหละ
บ่
ซื้อตามหมอ
ซื้อตำหลัง ฮ้างอีกแล้วว่าซั่น.
ອັນນີ້ກຸ້ມແທ້ກຸ້ມ
ກຸ້ມຂະໜາດບໍ່? ທົນ ທົນ. ຮະ? ຮະ?
ຊິວບໍ່ມີແລ້ວ
ຊິວບໍ່ມີແລ້ວ ບີບມາແລ້ວ. ໂອ້ຍເນາະ.
ໝົດແລ້ວ
ເອົາໝົດແລ້ວ. ອໍ ພໍດີ ແລ້ວລະປະ? ແລ້ວລະ.
ເອົາລະ ຮ້ອນບໍ່?
ດີຮະ.
ລ້າງລົດເຈົ້າກໍສວຍ.
ຢ້ານມັນຖືກສາຍໄຟ ຢ້ານມັນເຂົ້າສາຍໄຟ ຢ້ານມັນເຂົ້າຟິວ. ຢ້ານມັນເຂົ້າຟິວ ນີ້ຟິວເດ້ນີ້ຢູ່ນີ້ ຟິວໄຟເດ້ຢູ່ນີ້ ນີ້ຟິວເດ້ຢູ່ນີ້ ມີແຕ່ປັກໄຟເດ້ຢູ່ນີ້. ກະປຸກນີ້ຢ່າໄປສີດມັນ. ກະປຸກນີ້ຟິວ ກະປຸກຟິວຕົວນີ້ ອັນນີ້ກໍຟິວ ຟິວ ຟິວ ແລ້ວກໍປັກໄຟພວກນີ້ບໍ່ຢາກໃຫ້ສີດ. ນີ້ສີດແຕ່ທາງນີ້ ເດນີ້ ເດນີ້ ນີ້ສີດແຕ່ຊ່ວງນີ້ ໄດ້ຢູ່ນີ້.
ฮะ แต่พูดกันเลย
ปะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วครับ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวว่าวันนี้พ่อตาแม่ยายจะพาไปไหน ได้รถใหม่แล้วเนาะ
ไปลูกมาถั่วดิน
โลกถั่วดินปะ โอ้ ได้การ ไป ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย